จะถ่ายวีดีโอไว้
แปดเก้า
แต่ให้เห็นนิดๆหน่อยๆก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็คงจะ ถึงอย่างน้อยให้เห็นชื่อไว้มันจะโอเคอะ
แขกผู้มีเกียรติชุดต่อไปครับ เจ้าภาพกับเรียนเชิญ ท่านจำนงวิภาหัต ท่านจำนงวิภาหัตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
แปดแล้วเก้าใช่ไหมเดี๋ยว
เจ้าภาพเรียนเชิญ อาจารย์สุเมธ
อันนี้ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่ามาจากวัดทางสุวรรณารามสี่รูปที่ ที่คุณขนาน รถที่มากับ
ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไปครับ
มาทีหลัง
เจ้าภาพเรียนเชิญ
อันนี้มาทีหลัง
คุณพ่อประเสริญชนะทะเล คุณพ่อประเสริญชนะทะเลได้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เจ้าภาพกับเรียนเชิญอาจารย์ดีณกุลรำ ข้าราชการครูชำนาญการจากโรงเรียนสำโรงโคกเพชร
มือเราอะบังตลอดเลยดูซิ
ต้องไปยืนถ่ายข้างในเลย
จ้าจ้าไม่เห็นหรอก
อ่านไม่ได้ชื่อ
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เพราะว่าท่านท่านมาจากวันนี้ไม่ได้ใส่ชื่อ ท่านมาสี่รูปทีหลังเลยไม่ได้ใส่ชื่อ
ง่วง อยากกินน้ำจน
ใจเย็นๆ น้ำก็มีตัวเบาหวาน
ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไปครับเจ้าภาพกราบเรียนเชิญ คุณคูณวรรำคุณคูณวรรำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล กราบเรียนเชิญครับ เจ้าภาพกราบเรียนเชิญ จ่าสิบเอกสำราญอังกาบจ่าสิบเอกจ่าสิบเอกสำราญอังกาบข้าราชการทหารโรงพยาบาล แขกผู้มีเกียรติชุดต่อไปครับ เจ้าภาพกราบเรียนเชิญ นายวีรชัยบุญสกุล นายวีรชัยบุญสกุล อดีตข้าราชการนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ได้ให้เกียรติทอดผ้าแก่ใหญ่ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนานิมนต์พระคุณเจ้าพระประหลัดประสงค์ปัญญาทีโป วัดเฉลิมพระเกียรติ เป็นองค์ผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนานิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับณเบื้องหน้าบนเมรุแห่งนี้ คือร่างอันปราศจากวิญญาณของคุณพ่ออำนวยรุ่งเรืองศรีผู้วายชน และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าร่างของท่านก็จะกลายเป็นอัฐิด้วยการประกอบพิธีฌาปนกิจตามศาสนพิธี สิ่งที่เหลือไว้คือคุณงามความดีเท่านั้นที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำเป็นอนุสติอยู่ในความทรงจำของลูกหลานและญาติพี่น้อง และก่อนจะถึงระดับความสำคัญในการเรียนนำประวัติ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญนางสาวปริศนารุ่งเรืองศรีซึ่งเป็นผู้แทนของคณะลูกหลาน ได้ ขออนุญาตนำบทกลอนจากใจของลูกหลานทุกๆคน เพื่อส่งถึงดวงวิญญาณคุณตาคุณพ่อ